เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวเจ้า YAMAHA YZF R สิบห้า นั่นเองนะครับผมนะคันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยครับลูกค้าสวยๆเลยนะฮะชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำสวยๆกริบๆเลยครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซีนะฮะ เป็นระบบหัวฉีดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะคันนี้ ได้ท้ายสั้นพับได้มาให้ด้วยนะแล้วก็ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะฮะสวยๆเลยนะครับคันนี้โหลดหน้ามาให้เล็กน้อยนะฮะประมาณนิ้วหนึ่งครับลูกค้านะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ก่อนอ่าผมแจ้งก่อนนะฮะเจ้าคันนี้นะลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนเรือนไมล์มาให้ใหม่นะฮะนี่เลยเลขไมล์ล่าสุดอยู่ที่ แปดสิบสอง กิโลเมตรนะครับผม อ่าสตาร์ทง่ายๆเลยนะแอบมีไล่น็อตมาให้เล็กน้อยนะครับมีชิวหน้าแต่งมาให้แล้วกระจกแต่งมาให้ครับผมสวยๆเลยนะครับเจ้าคันนี้ติดสติกเกอร์มาให้นะฮะมาพร้อมกับโช้คหน้า upside down นะครับผมนะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผมโดยรวมรถสวยสภาพดีครับลูกค้านะชุดสียังเงาเงากริบๆอยู่เลยนะฮะดูฝั่งนี้ได้เลยรถอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างเพียงเท่านั้นนะโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยนี่นะฮะไฟเลี้ยวหลัง คือรถทรงสวยมากๆนะฮะเจ้าคันนี้นะใครที่กำลังหา อาร์ สิบห้า สีดำแต่งอยู่นะครับคันนี้พร้อมขับขี่ครับแต่งมาให้แล้วนะ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะเครื่องดีไม่มีดังนะครับไม่ดังไม่ควันเลยเจ้าคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ